สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสิริกรโสดารุค่ะ
และดิฉันนางสาวสุธิดาไซนิมูลวนค่ะ พวกเรามาจากวิทยาลัยเทคโนโลยีสยามนะคะ คณะบริหารธุรกิจสาขาวิชาการตลาดค่ะ
ค่ะ และตอนนี้เราอยู่กันที่แหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรนะคะ สวนมาลัยบัววิคตอเรียค่ะ อำเภอบางบัวทอง จังหวัดนนทบุรีนะคะ
ค่ะวันนี้พวกเรามาทำคลิปเกี่ยวกับการท่องเที่ยวนะคะว่าแหล่งท่องเที่ยวในสถานที่เรามาเนี่ยมันน่าเที่ยวยังไงนะคะ แล้วมาแบบคล้ายๆรีวิวเนาะเดี๋ยวจะพาไปเชิญชมบรรยากาศด้านในนะคะ ว่าจะเป็นยังไง
ค่ะ ก็ในขณะที่เรารอเจ้าของบัวนะคะนำใบบัวที่เหมาะ กับน้ำหนักของเราทั้งสองคนนะคะพี่นุก เดี๋ยวเราจะพาไปดูบรรยากาศรอบๆรอบๆสวนแล้วเดี๋ยวจะพาไปถ่ายรูปกันนะคะว่าจะเป็นยังไง มีหลายมุมหลาย
เยอะมาก
เยอะมากเลยนะคะที่นี่แบบว่าถ่ายรูปและบรรยากาศสวยเป็นธรรมชาติมากๆเลยนะคะ
ค่ะแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาอธิบายเนาะในสถานที่ตอนนี้นะคะ ที่เราอยู่เนาะบัวกระด้งนะคะ ด้านล่างเนาะที่ปลูกอยู่นั้นที่เห็นใหญ่ๆนะคะ คือเขาจะปลูกแบ่งออกเป็น3ร่องนะคะ3 ร่องแล้วก็อีกเป็นดอกบัวนะคะ
ใช่
ส่วน3ร่องนี่คือจะเอาไว้ให้แบบว่าได้น้ำหนักได้แบบว่าได้นั่งได้อะไรอย่างนี้กันเนาะค่ะ แล้วก็ตอนนี้นะคะ เราอยู่ในบรรยากาศที่แบบว่าใต้ต้นไม้น้อยใหญ่นะคะ บรรยากาศค่อนข้างร่มรื่นเนาะเย็นมากสบายแล้วก็มีหลายมุมแบบให้นั่งชิลๆแบบพักผ่อนสายตานะคะโหแบบ
ร่มรื่นมากเลยใช่
สดใสมากแบบสีเขียวมากๆ
ใช่ธรรมชาติมากเลยเดี๋ยวตอนที่เราไปอยู่บนใบบัวนะคะเดี๋ยวเราจะถ่ายให้ดูว่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราจะบอกความรู้สึกว่าการอยู่ใบบัวที่สามารถรองรับน้ำหนักเราได้เนี่ยความรู้สึกมันจะเป็น
ไปเลย
เอาอย่างนี้ เดี๋ยวค่อยหมุนตัวเดี๋ยวเอาลงก่อนเดี๋ยวค่อยหมุนตัว โอเคอ่ะ ขาไปโอเค แบบนี้นี่เลย
อยู่ระหว่างกลางหน่อยนะคะ
โอเค
เฮ้ยตื่นเต้นแต่ก็แบบว่า ไม่จมนะมันเหมือนแบบว่ามันค่อยๆจะจมป่ะ
มัน
แบบว่า
มีแผลน้ำเข้ามันก็เลย
อะไรอย่างงี้
ความรู้สึกเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ดีอ่ะตื่นเต้น
ขออีกค่ะ
โพสท่าโพสท่าโพสท่า
พอแล้ว
ขอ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 
ไป
พอแล้ว
ขอแบบเป็นแนวแบบถ่ายรูปหน่อยค่ะ
อ่ะยิ้มยิ้ม
โอเคอยากจะบอกยังไง
ท่าไป
ให้คนเขามาเที่ยวที่นี่เยอะ
โอ้ยบรรยากาศสวยร่มรื่นมาเลย ไม่ไกลด้วยนะ ไม่ไกลกรุงเทพอันนี้คือแบบว่าเราหาที่ใกล้กรุงเทพนะคะ เพราะว่าเราอยู่กรุงเทพเนาะอันนี้ก็แหล่งร่มรื่นมากเสาร์อาทิตย์นี่คนจะเยอะนะคะอันนี้เรามาทำวันธรรมดาเนาะเราก็ได้มีแบบว่าชมบรรยากาศแบบว่าร่มรื่นแบบไม่ค่อยมีคนแบบสะดวกสบายนะคะเป็นของกันเองเนาะ
ๆอืม เน้นๆก็คือถ่ายรูปบนบัว
ค่ะ ตอนนี้เราก็กำลังทำการที่จะลงไปบนใบบัวแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ค่อยๆลงเหยียบไปแล้วนะคะ ตอนนั้นกล้าๆกลัวๆมากเลยค่ะ เพราะว่า รู้สึกเสียวแล้วก็กลัวในระดับหนึ่งด้วยนะคะ ก็คือจับแขนลุงตลอดเลยไม่ปล่อยเลยนะคะ ก็พยายามที่จะทรงตัวให้อยู่กึ่งกลางระหว่างกลางของใบบัวนะคะ ก็ได้ทำการ ตื่นเต้น ความรู้สึกลงไปนี่คือตื่นเต้นมาก ความรู้สึกแรกเลยคือตื่นเต้นและเสียว เสียวนี่คือ เสียวว่า เฮ้ย มันเสียวอะทุกคน แล้วคือมันตื่นเต้น แล้วก็ความรู้สึกคือ สดชื่น นะ มันอยู่ท่ามกลางธรรมชาติ สดชื่น รู้สึกแจ่มใส นะคะ คืออยากแนะนำชวนเพื่อนๆให้มาที่ มาลัยบัววิคตอเรียนะคะ คือ อีกอย่างลุงและที่ดูแลที่นี่คือเขาก็เป็นกันเองมากเลย ให้ความร่วมมือบริการดีมาก ใส่ใจลูกค้าทุกคน นะคะ รวมๆ
สวัสดีค่ะ
หวัดดีหวัดดี
อ่ะอันนี้
วันนี้หนูมาทำรายการ
มาถ่ายคลิปบรรยากาศแบบว่าเที่ยวใกล้กรุงเทพอะไรอย่างนี้
อืม
มาทำคลิปมารีวิวบรรยากาศอะไรอย่างนี้
อ่ายินดียินดี
โอเคค่ะ อันนี้ก็คือ ผู้ดูแล สวนนะคะ แล้วเราก็จะมาสัมภาษณ์กันเนาะว่า เราอยากรู้อะไรนะคะคำถามที่เราอยากรู้นะคะคำถามที่เราสงสัยเราก็จะมาถามลุงนะคะ วันนี้อ่ะคำถามข้อแรกค่ะ
อันนี้ลุงเป็นผู้ดูแลสวนที่ นี่ใช่ไหมคะ
ทั้งดูแลทั้งเจ้าของเลย
ทำไมถึงคิดที่จะทำสวนมาลัยบัวขึ้นมาคะ
ไม่คือจริงๆแล้วเนี่ยบัวตัวเนี้ยเราไม่เพื่อความชอบอย่างเดียวไม่ได้คิดจะทำแบบนี้หรอก เพราะว่าเมื่อสมัยก่อนนะนั่งรถไปกิ่งเพชรมันจะผ่านสวนจิตรลดารอบๆสวนจิตรลดาเขามีตามมุมๆอ่ะ
อืม
ที่ทหารยืนป้อม อยู่ไง แล้วก็เพราะความอยากได้แล้วก็แฟนเขาชอบ เขาก็ไปที่ห้าง เมื่อก่อนนี้ห้างเจสโก้ตอนนี้เปลี่ยนเป็นเซ็นทรัลแล้วถนนรัตนาธิเบศร์อ่ะ ก็ไปซื้อมาเมื่อปี 40 ต้นละ 1,500 บาท ใบประมาณเนี้ย สามใบตกใบละ500ถามว่าแพงไหมแพง ไม่ใช่แพงธรรมดาโคตรแพงเลยครับ
แพง
สมัยก่อน
ถ้าเทียบเงินตอนนี้ก็ประมาณ10,000หรือ 15,000
ใช่ กับตอนนั้นใช่ไหมคะ
ใช่
อืมอันนี้ใช้ระยะเวลาในการปลูกไหมคะนานไหม
ปลูกก็อยู่ตอนนั้นซื้อมาได้ประมาณปีหนึ่ง เราก็ไม่รู้ว่าบัวตัวเนี้ย ขยายพันธุ์ด้วยแบบไหนจะเป็นหน่อเป็นไหลเป็นเมล็ดเป็นอะไรเราไม่เคยรู้เรื่องเพราะความอยากได้อย่างเดียว ก็ซื้อมาก็มาปลูกบ่อเล็กข้างหลังหนูเนี่ย ก็ปลูกแล้วมันโตโปก็มันเต็มบ่อก็ย้าย พอย้ายก็อยู่ได้ประมาณปีหนึ่ง ลูกก้าเขาเกิดเราก็ไม่รู้ว่าเกิดยังไงเราก็คิดว่าเออน่าจะเป็นดอกของเขาเมล็ดเขาร่วงไปแล้วก็เกิด ก็ลงไปในน้ำก็ไปรูดอ้าวมันมีหนามเหมือนต้นแม่ก็เลยใช่แล้วแหละ ขยายเต็มหมดเลย
อ๋อก็เลยได้เป็น
อืม
พอขยายเต็มหมดเลยเครียดอีกแล้วแล้วจะเอาไปไหนมันเยอะ
อ๋อ
อ๋อ
ก็ไปหาเจ้าหน้าที่จังหวัดเกษตรจังหวัดเกษตรอำเภอบอกว่าเข้ามาดูบัวตัวนี้ให้หน่อยสิ ทำไงจะให้คนรู้จักแล้วหาตลาดได้ด้วย เราก็ เชิญเขามาพอเขามาดูปั๊บเขาก็ไป ไอ้นี่ติดต่อหนังสือพิมพ์ มาถ่ายทำ
อ๋อ
ใช่ให้เป็นรู้จัก
พอลงหนังสือพิมพ์ออกสื่อหนังสือพิมพ์หน้าสอง
ออกสื่อเลย
ของอะไร จำไม่ได้จะเป็นไทยรัฐเดนิวไม่รู้จำไม่ได้แล้ว แล้วก็นั่นแหละพอทีวีรู้ทีวีแต่นี้วิ่งชนทุกช่องเลย
อื
ช่อง 3ช่อง5ช่อง7ช่อง9ไอทีวีเคเบิลทีวี
ม
มันเป็นแหล่งแบบไม่ค่อยเหมือนใครเนาะไม่ค่อย่มีใช่แล้ว
ใช ไม่ คือไม่มีแล้วคือจุดเด่นของเขานี่คือบัวเขาใหญ่
ใช่แล้ว ใช่แล้วอีกอย่างมันใกล้กรุงเทพด้วย
ที่เนี่ยเป็นเจ้าแรกในประเทศไทยที่เอาคนลงยืนใบบัวหลังจากนั้นเขาซื้อพันธุ์ของเราไปเขาก็ไปเลียนแบบเราก็ให้ข้อมูลเขาไป
ไม่ค่อยมีใคร
คือที่นี่เป็นจุดกำเนิดถูกต้องไหมคะ
ใช่
อืม
งั้นอย่างนี้แบบว่าพอเราได้แหล่งท่องเที่ยวแล้วอย่างเงี้ยค่ะรายได้เรา
จริงๆเนี่ยเราขายสายพันธุ์เขาเราไม่ได้คิดว่าให้คนเข้าชม
ได้ไหม อ๋
เพื่อเราเพาะเพื่อ
อืม
อ
ขายพันธุ์แต่นี้คนมาซื้อพันธุ์ปากต่อปากก็กลายเป็นจุดท่องเที่ยว
อ๋อก็เลย
อืม
อ่า
เป็นแหล่งที่มาท่องเที่ยวเชิงเกษตร
ใช่
ใช่
ก็เลยทำวิสาหกิจชุมชน
อืม
อ๋อค่ะ
จุดวิสาหกิจชุมชนครับ
คนเยอะไหมคนมาเยอะไหมคะ
ก็วันธรรมดาก็จะเงียบหน่อยเสาร์อาทิตย์จะเยอะยิ่งวันหยุดนักฤกษ์เนี่ยเยอะมาก
โอเคค่ะพอ แล้วร รายได้นี่อยู่ประมาณ
รายได้มันไม่แน่นอนนะ บางวันไม่ได้เลยก็มีแต่ว่าคนเข้าชมนี่มีทุกวันจะมากจะน้อยมีทุกวันแต่ขายพันเนี่ยบางวันไม่ได้เลยก็มีแต่บางวันก็ได้2,000 3,000 5,000ใน
งั้นก็อยากรู้แค่นี้นะคะก็รบกวนลุงเท่านี้ก็ขอบคุณมากๆ
อ่าอ่า อ่า
ขอบคุณมากนะคะสำหรับข้อมูลแล้วก็สวัสดี
เลยนะคะ สวยหรอก